สวัสดีจ้า พบกับ Thai Aussie Channel อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้จะมาทำต๊อกบงกินะจ๊ะ วิธีทำต๊อกบงกิแล้วก็ซุปกิมจินะคะ รวมกันอาหารเกาหลีค่ะ หรือ Korean food นะจ๊ะ นี่ก็ใส่ซอสบาร์บีคิวลงไปเนาะ ตั้งน้ำแล้วก็ใส่ซอสบาร์บีคิวแล้วก็ใส่กิมจิลงไป โดยที่ไม่ต้องน้ำเดือดนะคะ เพราะว่ามันเป็นวิธีล้างกิมจิไม่ให้เปรี้ยวมากหรือเค็มมากนะคะ ทีนี้ก็ใส่หอมหัวใหญ่ลงไป ใส่หอมหัวใหญ่แล้วเราในซอสต๊อกบงกินี้เราจะได้มาสองซองเนาะ วิธีสองซองนี้ก็มาหั่นต้นหอมไว้ ต้นหอมนะคะ ต้นใหญ่มาก ต้นหอมที่นี่ใหญ่แฮง ใหญ่แบบใหญ่พิลึกพิลั่น ใหญ่แบบ แล้วก็ผักเหี่ยวในตู้เย็น เว้าง่ายๆก็คือ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็คือ หั่นผักเหี่ยวเนาะ หั่นผักเหี่ยวก็คือในตู้เย็นนั่นแหละจ้ะ แม่ฉันก็ล้างมาให้เรียบร้อยแล้ว หั่นเรียบร้อย คือผักที่เหลือเราก็เอามาหั่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดเนาะ หั่นผักกาดไว้ กะบัดนี้เฮามาหั่นทีเด็ดก็คือแฮมไก่นะจ๊ะ ข้อยรู้สึกว่ามันคืออาหารแมวแหม เจ้าคิดคือข้อยบ่ ก็พยายามเขย่า เขย่า เขย่าให้มันออก มันก็นานออก เคาะ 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 ว่าซั่น แนวใดก็บ่ออก บัดนี้พอมันออกแล้ว เฮาก็มาแบ่งครึ่ง เพราะเฮาบ่ได้กินหลายเนาะ เฮาก็แบ่งครึ่ง เพราะว่ามันมีต๊อกบงกิอยู่ เดี๋ยวมันสิอิ่มก่อน เฮาก็มาหั่น หั่น หั่นเป็นชิ้น หั่นเป็นชิ้น เป็นชิ้น ก็คือเว้าง่ายๆว่าช่วงนี้หนาว เริ่มหนาว เริ่มร้อน ก็คืออยากกินแหน่จักหน่อย เฮาก็ค่อยๆหั่นไปเรื่อยๆ หั่นแบบเป็นชิ้นยาวๆ เป็นลูกเต๋ายาวนะคะ บ่แม่นเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ หั่นตามใจชอบจ้ะ มีดก็สู้ชีวิต บินเบิดแหละ ก็เลยก็ต้องหั่นไป พอเฮาหั่นไปแล้ว เฮาก็เอาใส่จานให้มันเรียบร้อย บัดนี้ก็คือทุกอย่างก็คือเดือด เราใส่ผักใส่อะไรลงไปแล้วทุกอย่าง ข้างๆบ่แม่นหยังเด้น่ะ เส้นข้าวปุ้น บัดนี้เฮาก็ใส่ต๊อกบงกิลงไป หน้าลาวสิแตกอาหารเกาหลีเด้อจ้า สิบอกก่อน ด้วยความใส่บัดนี้ก็ถ้าต๊อกบงกิมันสุกเนาะ ก็คือพูดง่ายๆว่ามันก็ยังเดือดอยู่ มันเดือดเหมือนปกติ เฮาบ่ได้ปิดแก๊สปิดหยัง แล้วบัดนี้เฮาก็ใส่โคชูจัง ก็เพิ่มเผ็ดพริกเกาหลีลงไปนิดๆหน่อยๆนะคะ เพื่อรสชาติ ปรุงรสให้มันดูละมุนเหมือนสาวเกาหลีนะจ๊ะ บาดนี้กะ ปรุงใส่ซอสลงไป พอมันเดือดแล้ว เฮาก็ใส่ซอสสองซองนั้นลงไปเลยจ้ะ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเผ็ดนิดหน่อยนะจ๊ะ บาดนี้ก็ปรุงรสได้ บาดนี้ก็ใส่รสดีลงไป เกาหลีมีรสดีบ่หือ แล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป ตัดความเลี่ยนนิดหน่อยนะจ๊ะ สำหรับข้อย ข้อยก็บ่เลี่ยนนะ อาหารเกาหลีข้อยเป็นคนมักอยู่แล้วเนาะ บัดนี้เดือดแล้ว เฮาก็ใส่ที่เฮาหั่นไว้ก็คือ แล้วก็ใส่ผักที่เหลือลงไป คือผักพวกนี้น่ะ มันสุกเร็วสุกง่าย เราใส่ทีหลังเนาะ แล้วก็ขล่น ขล่น ขล่น คนคลายลงไปเลยจ้า โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เดี๋ยวน้ำมันก็จะออกจากผัก ออกจาก นี่เรียบร้อยแล้ว ซิมบาดนี้ ซิมมาจักหน่อย เรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟใส่ถ้วยนะคะ นี่ใส่เลยจ้ะ ถ้วยใหญ่ๆ ค่ะ คาบเดียวจบ กินคาบเดียวคือจบนะคะ ไม่ได้มีการเพิ่มเติมใดๆ ทั้งสิ้นจ้า พร้อมไปรับประทานแล้วค่ะ